บอใบไม้ทอทหารหนึ่งศูนย์เจ็ดการให้ทาน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง เจ้าเห็นแล้วมิใช่หรือผู้ที่ปฏิเสธการตอบแทนในปรโลก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง นั่นก็คือผู้ที่ขับไล่เด็กกำพร้า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม และไม่สนับสนุนในการให้อาหารแก่ผู้ขัดสน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ ดังนั้นความหายนะจงมีแด่บรรดาผู้ทำละหมาด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ผู้ที่พวกเขาละเลยต่อการละหมาดของพวกเขา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก ผู้ที่พวกเขาโอ้อวดกัน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด และพวกเขาหวงแหนเครื่องใช้เล็กๆน้อยแก่เพื่อนบ้าน